aion y Premium ยี่สิบสี่ รายการเพื่อนๆสงสัยกันไหมว่ามีอะไรแตกต่างจากรุ่น Elite อย่างไรมาดูกัน หนึ่ง เปิดไฟสูงออโต้ สอง ประตูท้ายไฟฟ้า สาม เบาะคนขับมีพัดลมระบายอากาศ สี่ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ห้า Welcome Seat หก ที่พักแขนเบาะหลัง พร้อมที่วางแก้ว เจ็ด หมอนรองคอกลางเบาะหลัง แปด กระจกมองหลังปรับแสงออโต้ เก้า ไฟ Ambient Light ตามเสียงดนตรี สิบ ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน เอ ซี ซี Stop and Go สิบเอ็ด ระบบควบคุมความเร็วออโต้ ไอ ซี เอ สิบสอง ระบบแจ้งเตือนกันชนด้านหน้า เอฟ ซี ดับเบิลยู สิบสาม ระบบเบรกฉุกเฉินออโต้ เอ บี บี สิบสี่ ระบบควบคุมความเร็วต่ำเวลารถติด ที เจ เอ สิบห้า ระบบเตือนรถออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู สิบหก ระบบควบคุมรถอยู่ในช่องจราจร แอล เค เอ สิบเจ็ด กล้องพาโนรามา ห้าร้อยสี่สิบ องศา สิบแปด Wireless Charger สิบเก้า ระบบนำทางและเพลงออนไลน์ ยี่สิบ ระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยและอังกฤษ ยี่สิบเอ็ด ระบบสั่งงานผ่านแอปมือถือ ยี่สิบสอง ระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยี่สิบสาม ระบบ วี ทู แอล จ่ายไฟสูงสุด สามพันสามร้อย วัตต์ ยี่สิบสี่ ล้ออัลลอย สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ยี่สิบสี่ รายการที่เพิ่มขึ้นของรุ่น premium ถูกผิดอย่างไรเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันได้นะครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง iPok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ